ฉะนั้นคือตอบโจทย์ได้เลยว่า T2R ณวันนี้นะครับณวันนี้นะฮะถือว่าประหยัดที่สุด
เอ๊ะเสียงหายหรือเปล่าคะ ทำไมไม่ได้ยินเอ่ยหรือไง
เสียงหาย
ข้อตัดสินใจเรื่องแรกทั้ง นะครับ ทั้งที่
ค่ะ
ครับ ครับผม ฮัลโหลได้ยินเสียงไหม
ยินแล้วค่ะเมื่อกี้หายไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อเหรอขอโทษตรงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่เราขับรถ นะครับทั้งที่นะครับว่าด้วยเรื่องตรรกะของความประหยัด นะทั้งที่ว่าวันนี้นะครับในการตัดสินใจครั้งนี้นะเราเองเลือกเอาความประหยัดมาเป็นที่ตั้ง แต่สิ่งที่มันได้ตามมาก็คือว่าด้วยเรื่องของรายได้ เราใช้จ่ายโดยปกติเราไม่เคยมีรายได้จากการใช้โทรศัพท์ แต่มาวันนี้เรามีรายได้จากการใช้โทรศัพท์กับระบบของT2R นะครับซึ่งอันนี้นะครับในเรื่องราวต่างๆนั้นท่านสามารถเรียนรู้ได้ และก็อีกประการหนึ่งผมเองนะครับมีอาชีพ นะฮะเป็นทนายความเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมจะต้องใช้ในการตัดสินใจในการร่วมธุรกิจก็คือเรื่องของความถูกต้องตามกฎหมายด้วย อันนี้ก็อย่างที่โค้ชวิเชียรบอกเช่นกัน นั่นแหละมันคือปัจจัยสำคัญในการที่ตัดสินใจฉะนั้นเมื่อทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องแล้วเราใจจะต้องไปกลัวล่ะ นะครับนะเราก็ต้อง หันมาศึกษาให้จริงจังนะครับว่าเราทำยังไงเราถึงจะได้เงินเหมือนคนอื่นเขา นะครับฉะนั้นผมทำแค่นะเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยนะครับมันทำให้เราขึ้นตำแหน่ง sapphire นั่นคือการันตีได้เลยว่าผมมีรายได้เกิน 30,000 บาทแล้ว นะฮะผมถึงได้ขึ้นมาและก็หวังอย่างยิ่งว่าจะต้องได้นะเป็นหลักแสนเหมือนกับรุ่นพี่ๆที่เขาทำมาก่อน นะครับฉะนั้นคือบอกตรงนี้ให้ความมั่นใจกับพวกเราแต่สิ่งหนึ่งอย่าลืมนะครับเราจะต้องเรียนรู้ทั้งวิธีการนะครับเพราะว่าการที่เราไปนำเสนอหรือว่าการไปพูดกับใครนะ มันไม่มีหรอกที่ชนิดที่ว่าคุยปั๊บแล้วตัดสินใจ แบบควักตังเลยมันมีน้อย นะส่วนใหญ่แล้วมันจะถูกปฏิเสธ เพราะการปฏิเสธนั้นมันเกิดจากกำแพงที่มันกั้นของคนคนนั้น เขาไม่ได้ต้องการที่อยากจะฟังเขาไม่ต้องการที่อยากจะสนใจ นะครับดังนั้นคือบางทีบางครั้งมันอาจจะทำให้เราท้อถอยนะฮะก็ต้องบอกกันไว้ว่าคุณไปชวนใครคุณไปแนะนำใครก็ช่าง นะครับจงเอาพกเอาความมั่นใจและก็สิ่งที่คุณเรียนรู้นะเอาไปพูดเล่าสู่เขาฟัง แม้มันจะได้รับการปฏิเสธขอให้จงรู้ไว้ว่า นั่นคือนะครับคำถามและก็คำโต้แย้งที่เขาปฏิเสธนั่นคืออะไร นะครับแล้วคุณก็เก็บเอาเหล่านั้นมาเรียนรู้เพิ่มเติม เป็นข้อ1ข้อ2ข้อ3คุณถามคน10คนปฏิเสธทั้ง10คนนั่นคุณอาจจะมีนะคำถามนะครับที่ถูกปฏิเสธและมีคำตอบแล้วถึง10ข้อหรือ10คน คนที่11บางทีอาจจะเป็นคนที่มันไม่มีข้อโต้แย้งอะไรกับคุณเลยเพราะคุณได้ปิดในทุกด้านแล้วคุณสามารถตอบในทุกด้านแล้วกับเรื่องของที่เขาโต้แย้งฉะนั้นคนที่11อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจนะในการที่ร่วมนะเปิดใจหรือว่าร่วมทำธุรกิจกับคุณนั่นเองนะครับพกพานะความมั่นใจตัวเองไว้นะครับแล้วก็ชักชวนไปอย่าได้เสียใจกับคำปฏิเสธแต่จงภาคภูมิใจนะครับและก็จง นะให้ความดีใจนะกับสิ่งที่มันเกิดเป็นนะความมหัศจรรย์ของตัวเองนั่นก็คือ ทุกครั้งที่มีการตอบรับเรา นะครับฝากกันไว้ตรงนี้อย่าท้ออย่าถอยนะครับเข้ามาเรียนรู้กันให้มาก นะขอบคุณมากครับผมเดี๋ยววันหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ